ผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางนะคะ ข่าวดีสุดๆอีกไม่กี่วันเตรียมความพร้อมรับการโอนเงิน โอนตรงเข้าบัญชี แล้วก็คุณผู้ชมในกลุ่มที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับสิทธิ์อีกหนึ่งรายการในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากนำมารวมกันแล้วจะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีจ่ายจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน วันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารอีกไม่กี่วันก็จะได้รับการโอนเงินแล้วค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆที่อยู่ในกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โอมิครอนก็ระบาดรวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพการระมัดระวังของตัวเองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็มีข่าวดีมาฝากเช่นเคยนะคะ เราจะมาอัปเดตในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยสูงอายุเบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งในส่วนของกรมบัญชีกลางมีตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วนะคะ ว่าจะมีการจ่ายในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยเงินผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติก็คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท การโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีค่ะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเบี้ยความพิการค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ ที่มีบัตรผู้พิการจะได้รับสิทธิ์อยู่สองกลุ่ม ถ้าหากเป็นกลุ่มผู้พิการนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเงินโอนตรงเข้าบัญชีนะ หนึ่งพัน บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แต่ถ้าหากเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ อ่า แล้วก็ไม่มีบัตรคนจนกลุ่มนี้จะได้รับโอนตรงเข้าบัญชีนะคะ ให้อยู่ที่ แปดร้อย บาท ส่วนผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับในวันที่ สิบ มีนาคมเนี่ย แปดร้อย บาทก่อนโอนตรงเข้าบัญชี และจะรับเงินเพิ่มสำหรับเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วก็รับอยู่ที่ สองร้อย บาท สองร้อย บาทเนี่ยโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ แล้วก็สะสมได้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะและผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหากนำวงเงินเบี้ยความพิการในวันที่ สิบ มีนาคม แล้วก็วงเงินเบี้ย เพิ่มเงินพิการอีก สองร้อย บาทในวันที่ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม นำมารวมกันแล้วก็จะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ แล้ววันที่ สิบ มีนาคม เงินน้องๆกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็จะโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ยจะได้ หกร้อย บาทต่อคนนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆตามปฏิทินการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ